ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเวสสันดร เป็นนั้นว่าในวันก่อน มาจบลง ตอนที่ตาชูชกกระจับสองกุมารไปแล้ว แล้วก็พอพระเวสสันดรให้แทนที่แกจะเอาใจ กลับเอาปากไปกัดทวันมาผูกมือแล้วฉุดกระชากลากไป ถ้าหวดสองกุมารด้วยไม้เรียวยังไม่ปราณี เมื่อกันหาได้ชาลีเห็นตาชูชกเป็นล้มหลุดมือก็วิ่งมาหาพระเวสสันดร ขอร้องพระเวสสันดรน้ำตาก็ตกในตอนนี้ ตาชูชกเข้ามาทีก็จุดกระชากลากไปตียังไม่ปราณีปราศัย ตอนนี้ก็มากล่าวถึงพระเวสสันดร พระเวสสันดรไม่ได้ทอดพระเนตรถึงสองกุมารถูกกระชากลากพระโบยตีไปต่อหน้า พระทัยทั้งสองของพระองค์ก็ปวดร้าวแทบจะพินาศ จึงได้รีบเสด็จไปเข้าไปในบรรณศาลา พรางก็ทรงปริเทวนาคือเสียใจถึงสองกุมาร พระองค์ทรงระลึกเห็นภาพที่ทั้งสองลูกทั้งสองจะต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบากมีทุกขเวทนาในการเดินทาง เช่นหนึ่งต้องเดินเท้าเปล่า สองต้องหิวโหยในเวลาอาหาร และก็สามยังถูกตะพรามเฆี่ยนตีอย่างใจร้ายทารุณ ทำให้พระองค์รู้สึกเกิดโกรธแค้นและทรงดำริต่อไปว่าเออ กูจะถือธนูและเหน็บพระแสงตามไป เอาลูกขึ้นมาที่จากพราหมณ์พราหมณ์ใจร้ายให้ได้ ตัดสินใจตอนนี้ชักโมโห ตีลูกก็ว่าตีแกจะตีหมาเกรงใจเจ้าตีบ่าวเกรงใจนาย นี่ตีลูกหญิงลูกชายไม่เคยไม่เคยเกรงใจพ่อ ให้ก็ให้คล้ายๆก็ทำให้หยามใจเป็นการไปชด เป็นนั้นว่าแต่ถ้าว่า พระองค์ก็มากำหนดจิตคิดกลับพระทัย คิดกลับว่าไทยหวนคิดกันมันได้ว่าเอ๊ะ ทุกข์ที่ลูกถูกเฆี่ยนตีนั้นไม่ใช่เหตุสำคัญ การที่บริจาคทานไม่สำเร็จต่างหากเป็นเครื่องสำคัญที่สุด ซึ่งเวลานี้เขาก็เราก็ต้องถือว่าเขาเป็นข้ากับเจ้าบ่ากับนาย เขาจะทำกันยังไงกันในเรื่องของเขา แต่เราที่ให้ทานไปอย่างนี้เราตั้งใจเพื่อพระโพธิญาณ เราไม่ควรที่พยายามไปสำเร็จโทษคือไปฆ่ามันเขาให้ตายนะมันไม่การไม่สมควร ตอนนี้ชักดึงหน้าดึงหลังเพราะว่าถึงแม้ว่าเป็นพระเวสสันดร เป็นสมัยที่มีบารมีครบจะครบในชาตินั้น แต่ได้ว่าอย่าลืมว่าพระโพธิสัตว์ไม่ใช่พระอรหันต์ เป็นนั้นว่าก็เห็นจะทรงยับยั้งจึงได้ทรงดำริต่อไปว่าเราบำเพ็ญทานมหาบริจาคห้าประการคือหนึ่ง ทรัพย์ สองอวัยวะสามชีวิตสี่บุตรห้าปัญญาไม่สำเร็จ เราก็จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ เราจะต้องพยายามเสียสละให้ถึงที่สุดให้จงได้ ที่ตอนนั้นใครไปสอนท่านเนาะ ดำริอย่างนั้นแล้วก็ทรงตัดพระทัย ให้ยินดีในทาน ในการบริจาคบทที่ทรงทำลงไปแล้ว ความพิโรธโกรธแค้นก็ระงับดับไปเหมือนกับไฟหมดเชื้อฉะนั้น นี่ในตอนนี้บางท่านเขาบอกว่า พระเวสสันดรเห็นแก่ตัว เขาวินิจฉัยกันลูกจะไปลำบากยากแค้นยังไงก็ช่างเถอะ แต่นั่นเป็นเรื่องของโลกีวิสัย แต่กำลังใจของคนที่จะทำประโยชน์ใหญ่คือเป็นพระพุทธเจ้าสอนคน ท่านผู้นี้ก็ต้องเป็นอัจฉริยชนไม่ใช่คนธรรมดา จะต้องเสียสละทุกอย่างตามจริยาแต่ทว่าอย่าลืม ว่าสองกุมารนี้ถูกเฆี่ยนถูกตีนั้นมีโทษมาในการก่อน คือกรรมนี่มันสนองไม่ใช่ว่าโชชกอยู่ดีๆแกก็ร้าย ฟังเรื่องของท่านไปก่อน สองพี่น้องมาถูกพรามอยู่ชกพาไปโดยรีบด่วน เพื่อจะห่างไกลจากพระนางมัทรีที่จะได้ตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นแกจึงเร่งไม้เรียวไม่ขาดระยะ สองกุมารก็แสนจะเจ็บจะปวดสารพัดทั่วทั่วกายนะวิ่งพรางร้องไห้พราง ทั้งเหนื่อยก็เหนื่อยทั้งหิวก็หิว พระชาลีจึงตรัสกับน้องว่าเด็กผู้ใด กำพร้าพ่อแต่ยังมีแม่ ก็หาได้ชื่อว่ากำพร้าไม่ เด็กผู้ใดกำพร้าแม่แต่ว่ายังมีพ่อ ก็เหมือนกับไม่เป็นคนที่ไม่กำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ เพราะมีพ่อก็เหมือนเอ่ออะไรนะ แต่เดิดแต่ว่ายังมีพ่อก็เหมือนกับกำพร้าทั้งพ่อและทั้งแม่ เพราะมีพ่อไม่เหมือนกับมีแม่ ว่าไปดิ ท่านบอกว่าทั้งเหนื่อยก็เหนื่อยร้องก็ร้องหิวก็หิว พระชาลีจึงตรัสกับน้องว่าเด็กผู้ใด กำพร้าพ่อแต่ว่ายังมีแม่ ก็หาได้ชื่อว่าเป็นคนกำพร้าไม่เพราะแม่เนี่ยประคบประหงมดี แต่ว่าเด็กผู้ใดกำพร้าแม่แต่ว่ายังมีพ่อก็เหมือนกับกำพร้าทั้งพ่อและก็ทั้งแม่ เพราะว่ามีพ่อก็เหมือนไม่มีแม่ มีพ่อก็ไม่เหมือนมีแม่เขาว่างั้นเพราะพ่อน่ะโดยมากไม่เคยสนใจ เขาว่าอย่างนั้นนะตอนนี้ว่าเพราะว่า ท่านมีพ่อแต่ว่าพ่อให้ให้ให้กระชูชกไป ท่านก็เลยนึกว่าพ่อนี่ไม่มีความหมาย สำหรับกัณหานั้นก็ทรงกันแสงมากเพราะว่าเป็นเด็กกัณหานี่เป็นน้อง เป็นเด็กผู้หญิงเดินพรางวิ่งพรางร้องไห้พราง เฝ้าแต่เรียกหาแม่ทุริยะเมื่อเวลาใกล้ค่ำก็ยิ่งจะทรงรำพันมากขึ้นเพราะว่าเคยเห็นแม่กลับมาจากป่า เอาผลไม้ที่มีรสดีมาส่งให้รับประทาน ป่านชนี้คิดว่าพระแม่เจ้าจะเห็นไข่ การเดินทางมาในวันนั้นยังไม่ทันจะพ้นประตูเขาวงกตไป ก็เป็นเวลาพอดีพบค่ำในกลางป่านั่นเอง ท่านกล่าวว่าในตอนนี้จบกันชูชก แต่ว่าจบกันชูชกแต่เรื่องของชูชกนี่ยังไม่จบ เมื่อเรื่องของระหว่างชูชกกับสงกุมารนี่ไม่จบถ้าจะเลยจากตอนนี้ไปกระดุมจะยุ่ง อันนี้ที่มีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนหลายท่าน ที่มีความสงสัย ว่าทำไมหนอ พระเวสสันดรจึงได้ให้สองกุมารเป็นข้าทาสคนชูชก ตอนนี้ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าพระเวสสันดรปรารถนาพระโพธิญาณ การที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั้นหนึ่งต้องให้บุตรธิดาเป็นทาน สองให้ภรรยาเป็นทาน ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ ดูว่าเรื่องใหญ่ท่านบอกว่ามีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะ เรื่องใหญ่ที่คนจะเป็นพระพุทธเจ้าได้นะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันคือหนึ่ง ต้องบริจาคทรัพย์เป็นทาน สองบริจาคอวัยวะเป็นทานนี่พระเวสสันดรเคยทำมาแล้ว สามบริจาคชีวิตเป็นทานนี่เคยเมื่อสมัยเป็นหน่อพระบรมพงโพธิสัตว์ ก็ถูกเทวทัตคือชูชกนี่แหละเป็นพระราชา คิดว่าท่านโกรธไหมตอนนั้นถือขันติบารมีบอกไม่โกรธ ตัดแขนซ้ายถามว่าโกรธไหมบอกก็ไม่โกรธตัดแขนขวาถามว่าโกรธไหมก็ไม่โกรธ ตัดขาซ้ายถามว่าโกรธไหมไม่โกรธตัดขาขวาถามว่าโกรธไหมก็ตอบว่าไม่โกรธ นี่ตัดกลางตัวถามว่าโกรธไหมตายไปแล้ว ตายไปแล้วก็เลยไม่ตอบว่าไม่โกรธไม่ไม่ต้องตอบ นี่เป็นอันว่าคนที่จะปรารถนาพระโพธิญาณ ก็ยังจะต้องบริจาครูปบันทานมาเมียบันทานอีก คือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก ก็เป็นระเบียบของการปรารถนาพระโพธิญาณ ถ้าทำอย่างนี้ยังไม่ได้ก็ขึ้นชื่อว่าการใกล้ที่จะบรรลุอภิเษกสัมพรสัมมาสัมโพธิญาณและยังไม่ถึง แต่นี้ก็มาต้องมาคิดกันดูถึงกฎความเป็นจริงว่าสองกุมารในกัณหาและชาลี ท่านเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆเมื่อเห็นชูชกเข้ามาใหม่ๆท่านก็วิ่งออกไปต้อนรับด้วยดียกมือยกมือไหว้เคารพคบไหว้เป็นอย่างดีคือว่าต้องอบรมมาดีแล้ว แต่ว่าทำยังไงผู้ชูชกใจแกล้ว แกจึงได้ปราศจากความเมตตาปราณี แต่จะว่าถึงเหตุว่าแกจะข่มขู่ว่าเด็กทั้งสองคนนี้เป็นลูกของกษัตริย์ ถ้าไปอยู่กับเราก็อย่าทะนงตัวถือตัวว่าเป็นว่าเป็นลูกกษัตริย์ ในเมื่อเป็นลูกกษัตริย์ก็จะว่าไม่ได้อย่าทำเบ่งเป็นกรณีพิเศษอันนี้มันก็ไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ถูก ที่ว่าไม่ถูกเพราะอะไรเพราะว่าเด็กดีวาจาอ่อนหวานมีความเคารพนอบนอบ ถ้าตามปกติแล้วคนที่เห็นได้พบ จะมีแต่ความเมตตาปราณีเป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าชูชกพ่อจอมหัวเห็ดแกทำอย่างนี้เพราะอะไร ต้องหวนกลับไปในอดีตชาติ เหตุที่เป็นอย่างนี้มันไม่สมควรในเวลานี้เลย หนึ่งท่านมาชูชกมา พอกันหาชาลีออกไปยกมือไหว้คุณตาเจ้าขาคุณตาเจ้าขาเชิญคุณตา เข้าไปหามามาทำไมธุระอะไรหรือพระราชบิดาอยู่ที่โน่น พูดจาปราศัยก็เรียบร้อยทุกอย่าง แสดงความเคารพเด็กก็กำลังน่ารัก ทำไมชูชกจึงใจร้ายต้องถอยหลังไป แต่กล่าวว่าชาติอันในอดีตชาติชาติหนึ่ง สองกุมารคือกันหาและชาลีเป็นลูกของชาวนา ชาวนานี่อาจจะเป็นท่านพระเวสสันดรกับท่านมัตสีเป็นพ่อก็ได้ เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้แต่ตอนนั้นท่านไม่ได้บอกชื่อ แล้วก็ท่านก็ไม่ได้กลับชาติไปฟัง เพราะเป็นการฟัง เป็นการได้มาจากพระสูตรไม่ใช่ได้มาจากชาดก ท่านบอกว่าสองคนก็เป็นเด็กเล็กแบบนี้พ่อแม่เป็นชาวนา นี่เวลาที่หว่านข้าวกล้าขึ้นเขียว เจ้าควายแก่ตัวหนึ่งมันก็มากินข้าว เด็กสองคนที่เฝ้าอยู่ก็ต้องไล่ออกไป ไล่ไปแล้วพ่อแม่ก็เฝ้าข้าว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 กล้า ให้ข้าวกล้านี่ข้าวที่หว่านไว้เพื่อขึ้นต้นจะนำไปดำต่อไป แต่พอไล่ไปแล้วพอเผลอเจ้าควายแก่ก็มากินใหม่ พ่อแม่ก็ดุเด็กว่าไม่ระวังรักษาทรัพย์สิน เจ้าแก่นี่ก็มากินแบบนี้ทุกวันวันก็ไหลเที่ยวเผลอเมื่อไรก็กินมานั้น ต่อมาวันหนึ่งสองพี่น้อง จะไม่คิดกันว่าเจ้าควายแก่ตัวนี้มันอัปรีจริงๆเราถูกด่าเราถูกตีก็เพราะว่าเจ้าควายแก่ตัวสำคัญ เป็นนั้นว่าเจ้าแก่ตัวสำคัญนี่แหละมันสร้างความยุ่ง ฉะนั้นเพื่อป้องกันความยุ่งในการต่อไปไล่มันก็แล้วตีมันก็แล้วมันก็ไม่เข็ด พรุ่งนี้ถ้าเจ้าควายแก่ตัวนี้มันมาเมื่อไหร่สองคนพี่น้องเราช่วยกันนะ จับมันผูกกับต้นไม้เอาไม้เรียวหนามมาตีให้มันหนำใจ แล้วก็ไล่มันไปมันจะได้ไม่มา เป็นว่าพอรุ่งขึ้นอีกวันเจ้าแก่ก็มาตามเดิม เมื่อมาแล้วสองพี่น้องก็จัดการตามระเบียบ ตีเสียจนหนำใจ แล้วปล่อยควายแก่ไปเจ้าควายแก่มันก็เข็ดไม่มาอีก นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เหตุที่ไม่สมควรจะพึงมีขึ้นคือชูชกไม่น่าจะโหดร้าย ก็กลายเป็นคนโหดร้ายกับท่านสองกุมาร เพราะทั้งนี้ก็เพราะว่าเจ้าควายแก่ตัวนั้นไม่กลับชาติมาเกิดเป็นชูชก แล้วเด็กลูกชาวนาสองคนก็กลับชาติมาเกิดเป็นสองกุมารคือกันหากับชาลี เมื่อกฎของกรรมมันมาประสานเข้าอย่างนี้ทั้งทั้งที่กันหาและชาลีควรจะรับความปราณีจากชูชก แต่ชูชกก็กลับมัดและก็ตีเช่นเดียวกับสมัยที่เขาเป็นควายแก่ถูกตีเช่นนั้น อาเราเป็นว่าชื่อขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านมันหนีกันไม่ได้ ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมท่านทั้งสองนี้จึงเป็นอย่างนั้นก็โปรดทราบ ว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างนี้ต้องถอยหลังกลับชาติกลับไปมันจึงจะรู้เรื่อง เพื่อไม่เปลืองเวลาตอนนี้ขอขึ้นกันมาสีต่อไป ตามพระบาลีท่านว่าการที่พระเวสสันดรทรงบริจาคบท ปิยบทบทที่รักทั้งสองแก่โชชกนั้น นับว่าเป็นประวัติศาสตร์กันยิ่งใหญ่ที่ไม่มี สามัญชนคนใดจะพึงกระทำได้ง่ายๆนัก จึงได้ทำให้เกิดการโกลาหล ไปถึงพรหมโลก ไอ้โกลาหลนี่ยังวุ่นวายนะ ไปถึงพรหมโลกด้วยเทวดาใน ในราวป่าหิมวันเทวดา อะไรเทวดาเสียกไปอยู่ป่า เทวดาทุกชั้นนะแล้วตลอดจนทั้งลุกเทวดา ได้สดับเสียงรำพันของกุมารทั้งสองแล้วก็สงสาร อ๋อโกลาหลวุ่นวาย หมายความพรหมก็วุ่นอากาศเทวดาก็วุ่น ลุกเทวดาก็วุ่นแล้วภูมิเทวดาวุ่นหรือเปล่า ถ้าเทวดาวุ่น เทวดาในพลวุ่นเทวดาในพันก็วุ่น เทวดาในร้อยก็วุ่นเทวดาในสิบก็วุ่น พอเทวดาที่เป็นพรหมเทวดาเป็นเทวดาพลทหารก็เลยวุ่นมากกับเขาหน่อย ก็ต้องวิ่งกันพุทธพล่านไปอันนี้ไปแจ้งว่าไปขัดคอพระอะไรที่แล้วนะเขาว่าเทวดาไม่มี พระช่างก็เป็นสาวกของผู้นาชีวกเขาไม่มีเทวดาพระพุทธเจ้าจะว่ามี ถ้าแกใครเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีก็ต้องบอกมีเทวดา บรรดาเทวดาและพรหมทั้งหมดจึงปรึกษากันว่า ถ้าพระนางมัทรีกลับมาถึงอาสมแต่ยังวันน้อยแน่ วุ่นแต่วุ่นยันไม่ใช่วุ่นช่วย ถ้าพระนางมัทรีกลับมาถึงอาสมแต่ยังวัน ยังไม่เห็นเมื่อไม่เห็นสองกุมารก็อย่าทรงถาม เมื่อได้สดับความก็จะเสด็จวิ่งลิ่นแว่งวิ่งเล่นโลดกวดไป ด้วยความอะไรในรักบุตรทั้งสองเป็นกำลังก็น่าจะพึงเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส จึงตกลงมอบหน้าที่เทพบุตรสามองค์ แปลงเป็นเพศเป็นราชสีห์บ้างเสือโคร่งแล้วก็เสือเหลืองโถ่เอ้ย เอาสักอย่างเดียวก็พอแล้วดันล่อได้สามอย่างสามเทวดา เทวดาราชสีห์เทวดาเสือโคร่งเทวดาเสือเหลือง ไปกั้นหนทางที่พระนางจะเสด็จกลับไว้จนกว่าเวลาจะพบค่ำจึงให้หลีกทางให้เมื่อพระนางจะเสด็จกลับไปได้ด้วยแสงจันทร์ ก็รู้ว่ามันได้หงาย และให้เทวดาทั้งสามนั่นคอยอารักขาอย่าให้มีภัยอันตรายเกิดขึ้น แก่พระนางในระหว่างทางได้เด็ดขาดเอา ในวันนั้นตั้งแต่ท่านบอกวันนั้นตั้งแต่จากอาสมมา พระนางมัทรีเมียไทยหวาดผวาอยู่ไม่ขาดระยะเพราะฝันร้ายนะ พระนางทรงเชื่อความฝันว่านั่นเป็นฝันร้าย จึงได้รีบขวนขวายหาผลไม้เพื่อจะได้รีบกลับแต่วัน แต่ก็วันนั้นทั้งวันมันมีเพศต่างๆนานานี่เป็นเรื่องของเทวดาเขาแกล้ง ไม่ใช่แกล้งจะสนับสนุนพระเวสสันดรให้สองกุมาร เป็นทานให้ลูกเป็นทาน เป็นนั้นว่ามันมีแต่เพศต่างๆอย่างหนึ่งเสียมก็หลุด จากพระหัตถ์ไปซะบ้างกระเช้าก็เลื่อนหลุดลงจากจากบ่าบ้าง พระเนตรเบื้องขวามองไป เขม็นอยู่เล็กๆๆๆมันเต้น ต้นไม้ที่มีผลก็กลับไม่มีผล อากาศมันก็มืดครึ้มไปทั้งทั่วทั้งทิศพระนางก็ทรงพลั่นจิต ดำริในพระทัยว่านี่เหตุไฉนหนอ ในการก่อนก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ วันนี้เป็นเรื่องประหลาดนักชะลอจะมีเหตุภัย แก่เราหรือไม่แก่กระสองกุมาร หรือมิฉะนั้นก็แก่พระราชสวามี จึงหันมาพักมุ่งหน้าจะกลับมาสมพลันก็ทอดพระเนตรเห็นสัตว์ร้ายทั้งสาม ขวางอยู่ในหนทางแน่มาแล้ว เสือเทวดาสิงห์เทวดา พอพระนางเสด็จเข้าไปใกล้ก็ลุกขึ้นสะบัดขนอย่างน่ากลัวเฮ้มันจะกัดแฮะ ข้าพนางจะหลีกลัดไปทางอื่นก็ไปไม่ได้ เพราะทางข้างซ้ายก็มีสระขวางก็มีบึงกั้น ข้างขวาก็มีบึงกั้นข้างซ้ายก็มีสระขวาง มีอยู่ทางเดียวที่จะไปได้ที่สัตว์ทั้งสามขวางอยู่ พระนางยิ่งคิดก็ยิ่งนึกถึงพระราชบุตรและพระราชสวามีเป็นกำลัง จึงกล่าวว่าป่านนี้คงจะหิวโหยคอยหาเพราะเวลามันถึง ในที่สุดพระนางก็นั่งลงยกพระหัตถ์ทั้งสองขึ้นวันทา ไหว้วันทาไหว้ แล้วก็ตรัสว่าข้าแต่พระยามฤคราชทั้งสาม ตัวข้านี้เป็นสตรี ที่ตั้งหน้าตั้งตาหาเลี้ยงสามีและพระราชโอรสพระราชธิดาโดยสุจริตธรรม มิเคยได้กระทำความผิดหรือประมาทแต่ประการใดให้เสียหน้าที่เลย ขอท่าน พญา พญาเสือโคร่ง พญาราชสีห์พญาเสือโคร่งพญาเสือเหลืองสามเสือ ขอจงเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้าเดินไปเถิด ข้าพเจ้ายินดีที่จะแบ่งผลไม้ ที่หามาได้ในวันนี้แก่ท่านทั้งสามครึ่งหนึ่งเออ นี่คนลงจวนตัวขึ้นมาทีสติก็เสียไปได้เหมือนกันเพราะความกลัว ท่านยาผลไม้แบ่งให้กับราชสีห์ก็เสือเหลืองเสือโคร่งไอ้เสือราชสีห์ไม่กินผลไม้ที่ไหน ก็ว่ากันเท่าที่มี เป็นนั้นว่าเทวดาทั้งสามท่าน มองดูเวลา เสือปลอม พอได้กำหนดรู้ว่าเป็นเวลาที่ควรจะเปิดทางให้ได้นางได้แล้วก็ลุกหลีกไป คืนวันนั้นเป็นวันอุโบสถ พระจันทร์ทรงกรดเต็มดวงสว่างไสว พระนางก็รีบมาไม่ได้ช้าพอถึงบริเวณอาสม ก็เริ่มแปลกพระทัยที่ไม่เห็นพระราชบุตรทั้งสองดังแต่ก่อน เที่ยวดูรอบบริเวณก็เงียบเหงา แม้แต่เสียงนกกาก็ไม่ปรากฏได้ยินฉันลอยลูกรักของแม่ ของแม่จะหายไปไหน จะตายหรือว่าใครนำไปเสียแล้วก็ได้เป็นแม่นมั่นพระนางจึงรีบเสด็จไปยังอาสม ทรงเห็นพระสวามีประทับนิ่งอยู่ แต่หามีพระราชกุมารทั้งสอง อยู่ด้วยไม่นะเออ จึงได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ ลูกรักทั้งสองหายไปไหนหรือใครนำไป หรือว่าวิ่งเล่นอยู่ในที่ลับที่แห่งแห่งหนตำบลใด หรือว่าถูกนกใหญ่จับเอาไปเป็นอาหารหรือหรือว่าเป็นประการใดกันพระเจ้าค่ะ ตอนนี้กรรมมาถึงพระนางมัทรีอีกแล้ว พระเวสสันดรไม่ทรงตรัสตอบประการใด พระนางมัทรีถามอะไรก็นิ่งเฉยอยู่ พระนางจึงได้ทรงรำพันต่อไปว่าเหตุไฉนพระองค์จึงไม่ทรงตรัสแก่กระหม่อมฉัน กลับทำให้หม่อมฉันยิ่งปวดร้าวใจมาหนักยิ่งขึ้น ถ้าเป็นอย่างนี้มัทรีจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ ในที่สุดพระเวสสันดรนี้ได้ตรัสคำคำแซงทำเป็นตัดพ้อต่อว่า ตอนนี้นะตามพระบาลีหนังสือนี้นะหดหด นี่หนังสือนี้ต้องเขียนว่าเรื่องพระเวสสันลุ่ม ไม่ใช่เรื่องพระเวสสันดรท่านดอนนั้นก็ต้องงอกขึ้นนี่แค่ตัดสลุ่มไปหมดไอ้ของที่มันมีประโยชน์ก็ไม่ทำให้มีไม่มีประโยชน์ เป็นนั้นว่าในที่สุดพระเวสสันดรท่านกล่าวในตอนนี้พระเวสสันดรก็คิด ว่าถ้าเราจะบอกกับเธอดีๆนี่ ความเสียใจมันปรากฏ เมื่อความเสียใจมันปรากฏดีไม่ดีพระนางมัทรีจะขาดใจตายก็ได้ ทางที่ดีเราจะต้องทำให้นางนี้เกิดโทสะมีความโกรธ ถ้าเกิดโทสะมีความโกรธอารมณ์ต่อสู้มันเกิดขึ้นแล้วก็บอกตามความเป็นจริง แล้วเธอก็อาจจะอาศัยความโกรธยันไม่ให้เธอตายไว้ก่อน นี่เป็นความดำริของพระเวสสันดร ตามพระบาลีท่านก็กล่าวไว้ขอว่ากันตามหนังสือนี้ตอนไหนก็หายไปก็เติมเข้ามา ในที่สุดพระเวสสันดรนี้ตรัสเป็น แกล้งพูดนะไม่พูดตามความเป็นจริงใจแกล้งพูด ทำเป็นการตัดพ้อต่อว่าว่าเจ้ามัทรีผู้มีรูปงาม จะไหนวันนี้จะได้กลับค่ำละจ๊ะ ไม่ห่วงลูกไม่ห่วงผัวเสียบ้างเลย มาตกทุกข์ได้ยากอยู่ด้วยกันเพียงเท่านี้ก็ยังจะมาริประพฤติไม่ดีคือไม่ดีไม่ชอบอีกเลย ในพูดแบบนี้ก็หาว่าพระนางมัทรีนะไปมีชู้กับใครในป่า พระนางได้สดับอย่างนั้น ฟังแบบนั้นแล้วใจหายวาบ เสียวในใจแค่สายฟ้าฟาด จึงได้รีบกราบทูลว่าขอพระองค์ทรงโปรด และก็ทรงเล่าเหตุการณ์ตามที่ลำดับมาตั้งต้นจนจบ ตอนท้ายจึงทูลว่าพระองค์ได้ทรงเห็นสองกุมารบ้างหรือไม่พระเจ้าค่ะ ขอได้โปรดช่วยบอกอย่าทรงหลอกมัทรีที่เรื่องนี้เลยพระเจ้าค่ะมัทรีก็รู้ เอาเรื่องก็มาพูดทำไก่ทำไก่หาหาเรื่อง เมื่อเห็นว่าพระราชสวามีไม่ยอมตัดอะไรพระนางจึงได้ถวายบังคมลุกจากอาสมเข้าไปในราวป่า เที่ยวเสาะแสวงหาต้องเรียกนะร้องเรียกไปไปตามเรื่อง แต่ในที่สุดก็ไม่พบประสบเห็นหน้านะ ก็กลับมาหาพระราชสวามี เมื่อพระสวามีไม่ยอมตัดอะไรก็รีบเสด็จกลับไปอีกค้นไปค้นมาค้นทุกจุด มันจะมีซอกเล็กซอกน้อยอยู่ที่ไหนในกุฏิในสระในป่าในห้วย ลงไปหมดเดาสิแกหิวมาตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไร โมโหด้วยก็หิวด้วยเสียใจที่ลูกหาย ไปไปมาถึงสามคราวก็พอดีราตรีสิ้น มาหมดคืนเลย วันไม่ได้พักทั้งวัน เสียใจเหม็นลูกเสียใจผัวไม่พูดด้วย แล้วก็แสวงหาลูกหมดที่หนึ่งตลอดคืน มันก็สลบกันตอนนี้ พออรุณขึ้นก็เริ่มฉายขอบฟ้าพระนางจึงเสด็จกลับมา เสด็จกลับมาที่อาสมทรงคร่ำครวญไปประหนึ่งว่าดวงหทัยจะสลายลง ในที่สุดด้วยความเหนื่อยอ่อนหรือกำลัง ท่านบอกความเหนื่อยอ่อนหรือกำลังด้วยความหมดหวังประดังเข้ามา ประกอบด้วยความเมินเฉยของพระราชสวามี พระนางมัทรีก็ถึงวิสัญญีภาพสลบลงตรงพระบาทมูลใกล้เท้าของพระเวสสันดรนั่นเอง อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนา พระนางมัทรีสลบไปแล้วนี่นะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังแก้ไม่ทันไปตามหมอไม่ทันเวลามันหมดพอดีวันนี้ก็ต้องขอหยุดไปแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้วันหน้าคอยรักษาพระนางมัทรีหายจากสลบ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และก็จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี